โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Alien Cat Prison Run Obby นะครับผม Alien Cat Prison Run นะซึ่งเจ้า Alien Cat ก็คือเจ้าแมวตัวสีเขียวตรงนั้นนะฮะมันมี ไอ้หงอนหงอนเอเลี่ยนอยู่บนหัวมันก็เลยกลายเป็น Alien Cat ทุกคน <laughs> ซึ่งเจ้าแมวจับเรามาทำอะไรไม่รู้นะฮะ ใช่แต่ว่ามันก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีอื่นจะน่ารักกว่านี้อยู่นะฮะสีเขียวมันดู ธรรมชาติเกินไป <laughs> โอเคตอนนี้เจ้าแมวมองไม่เห็นเราละเราไปดีกว่านะฮะ เฮ้ยหรือว่าเจ้าแมวอยากสัมผัสการเป็นเจ้าของนะฮะก็คือแบบ แมวไงปกติแมวจะต้องมีเจ้าของใช่ไหมคนจะต้องเป็นเจ้าของแมวแต่นี่แมวเอเลี่ยนอาจจะแบบ ฉันไม่อยากมีเจ้าของแต่ฉันอยากเป็นเจ้าของคนอะไรเงี้ยนะฮะไม่อยากให้คนเป็นเจ้าของแต่อยากเป็นเจ้าของคนก็เลยจับคนมาเพื่อเอามาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าเป็นเจ้าของอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งผมไม่ยอมหรอกนะ ผมจะออกจากที่นี่เชอ เฮ้ย ไปกันดีกว่านะฮะเจ้าแมว เฮ้อโอ้โอเจ้าแมวเห็นเราแล้ว กดเปิดประตูอะไรสักอย่างนะฮะเมื่อกี้มันเป็นปุ่มเปิดประตู เรากำลังโดนเจ้าแมวไล่แล้วทำไมเจ้าแมววิ่งสองขา <laughs> ปกติแมวต้องวิ่งสี่ขาไม่ใช่เหรอ นะฮะหรือว่าเพราะว่าเป็นแมวเอเลี่ยนทุกคน อาจจะเพราะว่าเป็นแมวเอเลี่ยนก็เลยวิ่งสองขานะฮะ ใช่ คือแล้วเขาก็ขี้ลืมด้วยแฮะเขาไม่ไล่เราต่อแล้วนะฮะ หรือว่าเขาจับคนไว้เยอะนะฮะอาจจะจับคนไว้เยอะมากๆก็เลยไม่สนใจแบบว่าถ้าแกจะหนีก็หนีไปโลดฉันมี สัตว์เลี้ยงที่จับไว้หลายตัวอะไรอย่างนี้เหมือนคนที่แบบ ปล่อยให้แมวหนีออกจากบ้านเนี่ย <laughs> มันมีอยู่นะ ฮะคนที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าเขารู้ไงว่าแมวมันรักอิสระใช่ไหมแล้วเดี๋ยวสักพักพอมันคิดถึงมันก็กลับมาเองใช่ปะนะฮะ มีใครเคยเลี้ยงแมวไหมผมเคยเลี้ยงอยู่นะแต่ว่าเป็นตอนเด็กมากๆเลยตอนนั้นไม่เชิงเลี้ยงหรอกเพราะว่าพ่อกับแม่ผมเลี้ยงส่วนผมแค่ไปเล่นด้วยเฉยเพราะว่า ตอนนั้นผมยังเลี้ยงไม่เป็นหรอกเพราะว่าผมเด็กมากนะฮะ แล้วก็ เลี้ยงแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะฮะเพราะว่า ผมไม่เคยเลี้ยงแมว ใช่ๆนอกจากตัวนั้นเลยนะฮะซึ่งจะบอกว่าเลี้ยงก็คงไม่ได้เพราะตอนนั้นผมเด็กมากผมไม่ได้เลี้ยงผม แค่จ้องมองเฉยๆ <laughs> นะฮะมันเป็นแมวส้มตัวอ้วนนะครับคล้ายๆสกาฟิลนะฮะมันอ้วนมากเพราะว่าเลี้ยงดีนะฮะ แต่ว่ามันตายไปแล้วเพราะว่าโอ้โดนแมวเอเลี่ยนไล่นะฮะหนีก่อนหนีก่อนฉันจะต้องหนีแกก่อนก่อนที่ฉันจะเล่า เรื่องอดีต ให้น้องๆฟัง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวตาย <laughs> เฮ้ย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  อุ้ยเกือบนะฮะอุ้ยน่ากลัวจริงๆใช่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-4 ขวบมั้งทุกคนนะฮะ ก็เลยเลี้ยงไม่ได้หรอกนะฮะ ใช่ หรือเปล่าวะหรือ5 ขวบผมก็ลืมนะฮะ ความทรงจำมันเลือนลางแต่เท่าที่จำได้ก็คือเป็นแมวตัวแรก ที่ เลี้ยงแล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยนะฮะซึ่งผมไม่ได้เลี้ยง <laughs> เขาให้เลี้ยงนะฮะ แล้วมันก็แก่ตายไปเองเพราะว่ามัน อายุเยอะนะฮะ จริง แล้วก็ ตัดจากเลี้ยงแมวก็ไปเลี้ยงกระรอก ไอ้กระรอกนั้นผมเลี้ยงเองถ้าจำไม่ผิดเลี้ยงตอนประมาณอยู่ประถมมั้งนะฮะตอนนั้นอยากหาอะไรมาเลี้ยงแบบ ที่มันแปลกๆก็เลยไปเลี้ยงกระรอกนะฮะ แล้วหลังจากเลี้ยงกระรอกก็เลี้ยงหมาแล้วพอได้เริ่มเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงแต่หมามาตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วเพราะว่า ไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ จริงๆก็มีแหละพื้นที่แต่ว่า ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะ ดูแลสัตว์เลี้ยงได้แบบ ใกล้ชิดก็ไม่ควรเลี้ยงนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นผมก็เลยไม่เลี้ยง ตอนนี้ก็เลยไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะมีแต่ ไก่กับเป็ด <laughs> แต่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของผมหรอกพ่อกับแม่เลี้ยงไว้ขายเล่นๆนะฮะพ่อกับแม่ผมเขาเป็น คนชอบโรเพเป็นเกษตรกร <laughs> นะฮะ ก็เลยซื้อเป็ดกับไก่มาเลี้ยงแล้วก็ มีช่วงหนึ่งซื้อควายมาเลี้ยงด้วยแต่พอเลี้ยงแล้วมันสกปรกเกินไปก็เลยขายทิ้งหมดเลยแล้วก็ไปซื้อวัวมาเลี้ยงแทนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่สำหรับวัวนะแต่ว่าตอนแรกซื้อมาเยอะมากเป็นสิบสิบตัวเลยแต่ว่าพอเลี้ยงแล้ว รู้สึกเหมือนจะเลี้ยงยากเหมือนกันแต่ว่าเลี้ยงง่ายกว่าควาย เขาก็เลยยังเลี้ยงอยู่แต่ว่า ขายทิ้งไปหลายตัวนะฮะเหลือไว้เท่าที่พอเลี้ยงได้ ใช่ ตอนนี้ก็เลยแบบ มีวัวไก่แล้วก็เป็ดแต่ผมไม่ได้เลี้ยงหรอก ครับ ฮะตอนนั้นเมื่อกี้เราพูดเรื่องแมวใช่ไหมทำไมเราวนมาเรื่อง สัตว์ปีก พวกแล้วก็สัตว์บกอย่างวัวได้ <laughs> นั่นน่ะสินะฮะ เฮ้ย จริง นะฮะ โอเคเราไปกันต่อ วนซ้าย ฮึบ ฮึบฮึบ โอเค ไปต่อ ฮัชบโอ้ยจะตกนะฮะ วิ่งเข้าท่อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวู้ฮู้โดนพัด กระโดดดอยๆ อุ้ยทำไมพัดลมมีเยอะจังนะฮะ จะตกเอานะเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอเค นะฮะ อย่า โอ้พัดลมเยอะจริงทุกคนตรงนี้ก็มีพัดลมอีกตัวนะฮะ พัดลมเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะเป็น อาวุธหรืออุปกรณ์ในการ เดินทางของเจ้าแมวเอเลี่ยนหรือเปล่าแมวเอเลี่ยนเอาพัดลมติดหลังแล้วก็หมุนเป็นใบพัดแล้วก็บินไปทั่วอวกาศ <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะนั่นอาจจะเป็นอุปกรณ์เดินทางของเจ้าแมวนะฮะใช่ไหมเจ้าแมวเอเลี่ยนโอ้ย ผมโดนอะไรเนี่ย เฮ้ย แย่ชะมัดโอ้ยโดนอีกแล้ว แกเอาคืนไป เจ้าแมวบ้า ใกล้ยิงอาหารใส่ฉันอย่างนั้นเรือหน้าตาฉันเปื้อนไปหมดแล้วแกจะต้องโดนบ้างโอ้ยเขายิงมาอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย นี่แน่ตายซะ <laughs> เฮ้ย โอเค เหมือนแมวเอเลี่ยนจะมีหลายตัวนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ตัวเขียว แล้วก็มีหนวด มีหนวดสองอันบนหัว โอ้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 โอเค ยังโอเคอยู่นี่ไงมีอีกตัวแล้วนะฮะแต่นี้น่าจะเป็น ตัวโชว์เฉยๆไม่ใช่ตัวมีชีวิตนะฮะเพราะว่ามันไม่มาไล่เรามีเพนกวินด้วยกับคาปิบาร่า นะฮะคาปิบาร่าหัวใหญ่ คาปิบาร่า <laughs> เฮ้ย คาปิบาร่ามันเลี้ยงง่ายไหมมันเลี้ยงได้ป่ะเพราะว่าผมเคยเห็นใน YouTube มีคนเขาเลี้ยงคาปิบาร่าด้วยนะฮะมันเลี้ยงได้ด้วยเหรอผมก็งงนะฮะไม่ใช่ว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เหรอนะฮะ ผมค่อนข้างงงอยู่นะฮะมีใครเคยเลี้ยงไหมคาปิบาร่านะฮะ มันก็ดูน่ารักเหมือนหมาดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่านิสัยมันเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอตัวจริงนะฮะ สมัยก่อนก็เคยไปอยู่นะสวนสัตว์แต่ว่า สมัยก่อนเหมือนในสวนสัตว์เขาก็ไม่มีนะคาปิบาร่าเพิ่งจะมามีเมื่อ ไม่กี่ปีเนี้ยนะฮะหรืออาจจะมีนานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไปนานไปสวนสัตว์ครั้งสุดท้ายผมไปเมื่อตอนประมาณม.1 มั้งนะครับครั้งสุดท้ายล่าสุดไปกับ โรงเรียนเขาไปทัศนศึกษาโอ้โอแมวเอเลี่ยนสวัสดีครับเขายืนอยู่บนหุ่นยนต์ <laughs> เฮ้ย ทำไมยืนเท่จังเลยอ่ะนะฮะ แล้วเขากำลังมา โอ้ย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 แล้วทำไมผมยิงเขาไม่ค่อยโดนแล้วเขายิงโดนผมผมเจ็บมาก เฮ้ย <laughs> ยืนอย่างเท่เหมือนเขาไม่ได้บังคับเลยนะน่ะเป็นระบบอัตโนมัติเหรอนะฮะเขาแค่ยืนเชียร์อยู่บน หุ่นยนต์เฉยๆแต่หุ่นยนต์ในพังแล้วล่ะเจ้าแมวโอ้โหหุ่นยนต์ระเบิดเจ้าแมวหายไปเลยนะฮะ แสดงว่าน่าจะ ตุยไปแล้ว แต่ไม่น่าเป็นไรเพราะว่าเขามีหลายตัวนะฮะ อาจจะเป็น ร่างโคลนไหมเพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนกันหมดเลยทุกตัวใช่ไหม อาจจะเป็นแมวเอเลี่ยนที่แบบโคลนตัวเองออกมาเยอะๆนะฮะ เป็นงั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแล้วนี่อะไรเนี่ย 50% off โอ้249 Robux ไม่ซื้อจ้า <laughs> แพงเกิน เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ไปจุ๊บ ไปกันดีกว่า วิ่ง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  โอเค ฮึบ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  ฮึบฮึบ เรากำลังจะถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วใช่หรือไม่ ไปกันเลย ปุ๊บพับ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 นะฮะ พาฉันบินไปส่ง ที่ไหนสักแห่งที